สวัสดีค่ะทุกคนก็เมื่อวานนะคะก็ต้องพูดว่ามีการเปิดตัว Pokemon อ่าประเภท Mega ใหม่เกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะโดยวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการ React กันแต่ก่อนอื่นหนูต้องแบบว่าสวมหูฟังก่อนนะอันนี้เหมือนจะลืมปะ <laughs> นะคะก็มาเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเริ่มรับชม React ไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเขาเป็นใครนะคะมาคือถ้าหนูเดาแล้วอะมันจะต้องเกี่ยวกับประเภทพิษนะคะเพราะสีม่วงๆเนี่ยมันมันคาดเดากันได้
We heard this building gives off a strange scent at night, so we're checking it out.
อะ
You got permission, right?
Yeah, let's head in.
มีเรื่องแปลกประหลาดภายในอาคารแห่งนี้นะคะตอนกลางค่ำกลางคืน
Huh? It's all melted.
Something smells sweet.
อุ๊ย เป็นกลิ่นที่หอมเหรอเหรอวะโอ้โฮน่ากลัวมากกุ๊กกู
I'll get the door.
เวอร์
Anyone home?
Sure is dark in here.
อุ๊ยอย่างกับแบบบ้านหลี่ผู่หลิงสูงแล้วแก
It's locked.
ทุกอย่างล็อกหมดเลยอะแต่เสียง sound คือดีอยู่นะ <laughs> เป็นเสียงแบบประตูเอี๊ยดอ๊าดเอี๊ยดอ๊าดนะคะอุ๊ยอ๋อตอนแรกหนูนึกว่า Pokemon ไม่ใช่
Oh, it's just mirrors.
<laughs> น่ารักแต่ทุกอย่างดูแบบว่ากระจัดกระจายเห็นเปล่าอุ๊ย
Hmm?
อันนั้นน่ะ
Looks like a dead end.
น้องหลบกูบน่ะที่เป็นพลังจิตโอ้เฮ้ย
Wanna head upstairs?
นั่นมัน
Mm.
Huh?
น้องคนนั้นก็เป็น น้องพลังจิตนี่ใช่ไหมที่น้องแบบว่าวิวัฒนาการได้สองร่างอะอุ๊ย
Hold on. Whoa!
<laughs> อุ๊ย
Whoa, whoa, whoa! So many! Quick!
ทำไมเยอะอย่างเงี้ย
<sighs> You all right?
That was scary.
น่ากลัว
And the smell keeps getting stronger.
มากๆ เลยอะ
I'm starting to feel dizzy.
อุ๊ยมันมีสีม่วงๆหนู
Huh?
The lights are on in that room.
อะไรอะ นี่มันออกมาจากห้องนี้โอ้
Whoa! Hold on!
อุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยนี่มันเฮ้ยอุ๊ย <laughs> เฮ้ย
Wait for me!
เดี๋ยวนะมันมันคืออะไรอะ นี่มัน Mega อุซุบอกเหรอ ใช่ไหม <laughs> ใช่จริงๆด้วย <laughs> อุ๊ย อุซุบอกได้ Mega มาเหรอเนี่ย โอ้โฮ <chuckles> คืออุซบอกธาตุพืชเปล่า ก็จะเป็นพืชพิษงั้นเหรอ ใช่ไหม อุ๊ย <laughs> นะคะ เฮ้ย ยังไงล่ะทีนี้ ไหนเดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อย คือน้องจะน้อยเนื้อต่ำใจได้ยังไงอะ คือน้องแบบมีบทหลายภาคมากเลยนะทุกคน ตั้งแต่แบบแก๊ง Rocket อุซุบอกก็อยู่ด้วยนะ <laughs> เฮ้ย แต่ว่า พืชพิษเหรอ ก็ ก็เป็นทิศทางที่ดีหรือเปล่า หนูไม่ค่อยแน่ใจว่าแบบ ชีแพ้แบบธาตุอะไรบ้างอะ พอมารวมกันแล้วอะ อย่างพิษก็ไฟใช่ไหม เออ <chuckles> ชีดู enjoy เนาะ <laughs> ใดๆคือหนูชอบแบบ movement การเคลื่อนที่ของนาง <laughs> และนี่นะคะก็คือ Mega อุซุบอกที่เป็นการเปิดตัวมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้าง ความรู้สึกที่ได้รับชมกัน มาคอมเมนต์ <laughs> พูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ Achi ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ จะเป็นคลิปอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs>